แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมิได้แปลว่าทุกครั้งที่ท่านกลับตัวต้องหลับตาตอบว่าไม่ใช่ ทุกครั้งที่ท่านเดินต้องหลับตาตอบว่าไม่ใช่แต่ที่ผมให้ท่านพิสูจน์เพื่อพิสูจน์ให้ท่านได้แลเห็นว่าการที่รู้สึกร่างกายขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนั้นไม่ได้รู้สึกด้วยตาแลเห็น ขนาดหลับตามันยังรู้เลยแล้วอะไรเป็นผู้รู้ล่ะ จิตเป็นผู้รู้ จิตเป็นผู้รู้อาการเคลื่อนไหวที่ปรากฏที่กายเป็นสิ่งที่ถูกรู้เห็นไหมครับมันมีสิ่งที่ถูกรู้กับมีผู้รู้ด้วยไอ้เจ้าจิตอะมันเป็นคนรู้การที่รู้สึกกายเคลื่อนไหวไม่ใช่ตารู้แต่เป็นจิตรู้ขนาดหลับตายังรู้ได้เลยนี่คือบทพิสูจน์ความจริงพอเข้าใจไหมครับพอเข้าใจนะครับถ้าพอเข้าใจเชิญนั่งครับ เมื่อสักครู่นี้ผมถามว่าพอเข้าใจไหมครับ ท่านบอกพอเข้าใจ พอเข้าใจเชิญนั่งครับแล้วท่านก็นั่งลง มีท่านผู้ใดบ้างที่นั่งลงแล้วรู้สึกร่างกายมันเคลื่อนไหวลงมาแบบนี้ยกมือขึ้นหน่อยสิครับ แต่ที่ไม่ยกมือนั้นคือขาดสติทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหม การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่ที่ยากเพราะหนึ่งไม่เข้าใจ ยากเพราะไม่เปิดใจ ยากเพราะไม่ฝึกฝนใจ ยากเพราะ มีความอยากขอบคุณค่ะ ยากเพราะมีความอยากอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากบรรลุธรรมไวๆจึงทำให้เราเข้าไม่ถึงแก่นธรรมที่แท้จริง เพียงแค่ท่านอยู่ในชีวิตประจำวันเวลาที่ท่านนั่งลงนะครับเวลาที่ท่านนั่งลงแล้วเวลาท่านลุกขึ้นกายเป็นไงครับเคลื่อนไหวรู้สึกว่ากายเคลื่อนไหวขณะนั้นปฏิบัติธรรมจบแล้วครับ เพราะมีสติระลึกรู้สิ่งที่ปรากฏที่กาย ขณะท่านนั่งลงท่านก็รู้สึกกายเป็นไงครับเคลื่อนไหว ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมจบแล้วเช่นกันเห็นไหมครับในชีวิตประจำวันของท่านเนี่ยท่านจะอยู่ในอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน สี่อิริยาบถนี้หนีไม่พ้นในชีวิตประจำวันของท่านและในสี่อิริยาบถนี้ก็หนีไม่พ้นอาการสองอาการ ที่เป็นพื้นฐานคือร่างกายถ้าไม่นิ่งๆก็เคลื่อนไหว ลองดูสิมันไม่นิ่งมันก็เคลื่อนไหวมีแค่นี้เองไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับเป็นพื้นฐานนะครับทีนี้ผมจะให้ท่านลองสังเกตเพิ่มเติมนิดหนึ่งขอให้ทุกท่านเนี่ยนั่งตัวตรงแล้วก็นั่งนิ่งๆเลย นั่งตัวตรงๆแล้วก็นั่งนิ่งๆแล้วขอให้ท่านสังเกตเฉพาะที่ร่างกายก่อนนะยังไม่เอาจิตใจเดี๋ยวจิตใจจะสอนที่หลัง สังเกตสิครับว่าแม้ร่างกายที่นั่งนิ่งๆมีส่วนใดของร่างกายบ้างที่มันไม่นิ่งครับ ใครตอบได้ยกมือเลย เอากายก่อน ขอไมโครโฟนนิดนึงครับ ขอไมโครโฟนนิดหนึ่ง เพราะว่ามีการบันทึกเสียง ไม่เช่นนั้นจะได้รับแต่คำตอบไม่มีคำถาม ให้คุณแม่ชี คุณแก้วให้คุณแม่ชีด้านหน้าหน่อยครับ ครับ คำถามของผมทุกท่านนั่งกายตรงนิ่งๆ คำถามคือร่างกายที่นั่งนิ่งๆ มีส่วนใดของร่างกายบ้างที่เขาไม่นิ่งครับ
ลมหายใจ
ลมหายใจ ลมหายใจเห็นไหมลมหายใจมีอาการเข้า ลมหายใจมีอาการออก ถูกไหมครับ ถามว่า ลมหายใจเข้ากับลมหายใจออก ใช่สิ่งเดียวกันหรือไม่
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ นะครับ ต่อครับ ลมหายใจเข้ากับลมหายใจออกใช่สิ่งเดียวกันหรือไม่ คำตอบคือไม่ใช่ คำตอบคือไม่ใช่ คำถามต่อไป ลมหายใจเข้ากับลมหายใจออก อันไหนที่ผ่อนคลายสบายกว่ากันครับ
ลมหายใจออก
ลมหายใจออก เห็นไหมครับ เพียงแค่ท่านสังเกตรู้สึกถึงลมหายใจที่เคลื่อนเข้า ลมหายใจที่เคลื่อนออก เพียงแค่นี้ถือว่าท่านเป็นผู้มีสติ รู้สึกถึงสิ่งที่ปรากฏที่กายเรียบร้อยแล้ว นั่นคืออาการเคลื่อนเข้าเคลื่อนออกของลมหายใจนั่นเอง ประทานโทษนะครับ วันวันหนึ่งนี้ท่านหายใจบ่อยไหมครับ บ่อยไหม ตลอดเวลา เคยรู้สึกไหมว่ามันมีลมหายใจ ไม่รู้สึก เราหายใจด้วยความเคยชิน เราหายใจแบบทิ้งทิ้งคว้างๆอ่ะ ลมหายใจมันไม่ใช่เป็นอุปกรณ์แบกหามที่จะเป็นภาระรกรุงรังนะ แต่เราไม่เคยรู้สึกมันเลย เพียงแค่เรากลับมารู้สึกที่ลมหายใจเข้าออก เพียงแค่นั้นก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่ฝึกเจริญสติแล้ว ไม่ยากใช่ไหมครับ ลมหายใจเป็นหนึ่งที่มีอาการกระเพื่อมไหวในแม้ขณะที่กายทรงตัวนั่งนิ่งๆ สังเกตต่อ สังเกตต่อ มีอื่นอีกบ้างไหมครับ แม้กายนั่งนิ่งๆ แต่มันไม่นิ่งครับ กระเพื่อมไหวของกายนะครับ ถามว่าสถานที่ที่กระเพื่อมไหวของกายนั้นคือที่ไหนครับ จริงๆ อวัยวะร่างกายที่มีจุดที่โดดเด่นถ้าท่านสังเกตนะครับ ถ้าผมจะนำท่านนิดหนึ่ง ให้ทุกท่านลองสังเกตที่ท้องสิครับ เกิดอะไรขึ้น มีอาการกระเพื่อมไหวไหม มีอาการพอง มีอาการยุบไหมครับ นั่นคืออาการกระเพื่อมไหว ผมนำต่อนะครับ ท่านลองสังเกตช่วงอกสิครับ มันมีอาการไหวไหมครับ แต่มันไหวเล็กๆใช่ไหมครับ ไหวน้อยกว่าอาการท้องใช่ไหมครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปรากฏที่กายทั้งหมด สามารถมีสติเข้ามาระลึกรู้สิ่งเหล่านั้นได้ทั้งหมดนะครับ คือมีสติระลึกรู้ที่กาย ฉะนั้นสรุปพอคร่าวๆ การที่มีสติมาระลึกรู้ที่กาย เราอาจจะมารู้ที่ลมหายใจเข้าออก อาจจะมารู้สึกถึงอาการท้องที่พองที่ยุบ อาจจะไปรู้สึกในอิริยาบถยืนเดินนั่งและนอน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปรากฏที่กาย หรือรู้สึกอาการกระทบสัมผัสที่ผ่านทางทวารกาย นั่นก็คือเย็น หรือร้อน อ่อน หรือแข็ง ตึง หรือไหว เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะรู้สึกได้โดยผ่านทวารทางกาย เมื่อถูกการกระทบสัมผัส นี่คือตัวอย่างนะครับ ฉะนั้นเมื่อเรามาเรียนรู้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็อยากจะให้ท่านได้มีโอกาสพิสูจน์บางสิ่งบางอย่าง การที่มีสติระลึกรู้อยู่ที่กายนะครับ อยู่ที่กาย แต่ในขณะเดียวกันชีวิตเราเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่กายอย่างเดียว ชีวิตเรามันมีจิตใจด้วย ถามว่ามีสิ่งใดบ้างที่ปรากฏเกิดขึ้นที่ใจได้บ้าง สิ่งที่ปรากฏที่ใจเราเนี่ยมีอะไรที่เกิดขึ้นที่ใจได้บ้างครับ เช่น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นถูกต้องครับ ความตื่นเต้นเป็นสิ่งที่ปรากฏที่ใจ ถูกไหมครับ มีอื่นอีกบ้างไหมครับ
กลัว
ความกลัวเป็นสิ่งที่ปรากฏที่ใจ ขยับมาให้เพื่อนข้างๆหน่อย นอกจากความตื่นเต้นความกลัวแล้วมีอื่นอีกบ้างไหมครับ ความกังวลก็คือสิ่งที่ปรากฏที่ใจ ขยับไปอีกหน่อยสิครับ มีอะไรอีกครับที่เกิดขึ้นที่ใจมากมายเหลือเกิน ความง่วงเห็นไหม ความง่วงก็เป็นอาการของจิตของใจ เชิญครับ มีอะไรที่เกิดขึ้นที่ใจที่เราสามารถรู้สึกเขาได้บ้างครับ
ความความสุข
ความสุข เห็นไหมฮะ ความสุขก็เป็นสิ่งที่ปรากฏที่ใจ สิ่งที่ปรากฏที่ใจ เปิดไมโครโฟนได้ไหมฮะ อ่ะ ทาง ทาง เชิญครับ นั่นแหละ ของคุณพี่ตอบเลยก็ได้ ไหนๆจับไมค์ละ ชัด ความกลัว ความกลัวก็เป็นสิ่งที่ปรากฏที่ใจ ครับ มีอีกไหมครับ มีอีกไหมครับ เชิญครับ
รู้สึกดีใจที่จับไมโครโฟนค่ะ
ดีใจที่จับไมโครโฟนอยู่ที่ไหนครับเนี่ย <laughs> ดีใจเห็นไหม ความดีใจเป็นสิ่งที่ปรากฏที่ใจ เชิญครับ
ความรู้สึก
รู้สึกอะไรบ้าง
รู้สึกหลาย ๆ อย่างเลย
เช่น เช่น
เช่นดีใจเสียใจ
ดีใจเสียใจ
ความทุกข์
ครับ ความทุกข์ ครับ
แล้วก็ความตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ค่ะ ความรู้สึกทุกอย่างนี้ปรากฏขึ้นมาได้
ครับ ความรู้สึกทุกอย่างถูกแล้วฮะ อันนี้ผมสรุปให้กันแล้วกันนะครับ สิ่งที่ปรากฏที่ใจมีมากมายเหลือเกิน อันนี้แค่สรุปย่อๆ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ความสุข ความทุกข์ เฉยๆ ความเบื่อ ความเหงา เศร้า เซ็ง เงง งง สงสัย อิจฉา ริษยา เกียรติ เครียดแค้น อาฆาต ชิงชัง จิตที่มีเมตตา จิตที่มีกรุณา จิตที่มีความสงบ จิตที่ฟุ้งซ่าน จิตที่รำคาญ จิตที่เป็นกุศล จิตที่เป็นอกุศล เพียบเลย เต็มไปหมดเลยที่เกิดขึ้นในเวทีใจนี่เยอะมากเลย เห็นไหมครับ พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า เพียงแค่มีสติรู้สิ่งที่ปรากฏขึ้นด้วยความรู้สึกตัว หน้าตาของความรู้สึกคือยังไง ท่านทราบแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถเรียนรู้ ขอบเขตที่เราจะเรียนรู้นั่นคือกายกับใจ